ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้ครับเรียนผมชื่อเด็กชายวริศทองศรีเลิศ วันนี้ มาทำหน้าที่เป็นพิธีกร ของ ชั้นป .3/1
เด็ก ชนิสาเพ่งผลทำหน้าที่คิดท่าเต้นและเต้นประกอบท่าทางค่ะ
เพลงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้านะครับ น้ำมันด้วยครับ
ออมสิน
การผลิตกระแสไฟฟ้าทำไมจึงต้องใช้น้ำมันมาเกี่ยวข้องด้วยคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายตาภูมิรัตนอติกุลครับ มีหน้าที่รายงานเรื่องตารางแสดงค่าใช้จ่ายไฟฟ้าครับ 1. เด็กบ้านเด็กหญิงซินีนา912 บาท 86 สตางค์ครับ บ้านเด็กชายรัฐนนท์ 1,313 บาท 9 ส ตางค์ครับ บ้านเด็กชายธนบูรณ์ 2,217 บาท 31 สตางค์ครับ 4. บ้านเด็กหญิงณสุดา 2,704 บาท 39 สตางค์ครับ 5. บ้านเด็กชายศิวัฒน์ 6,740 บาท 30 สตางค์ครับ บ้านที่ 6 บ้านเด็กชายเจษดา 1,111 บาท 7 สตางค์ครับ
ผมชื่อเด็กชายพันยศ ยี่หรั่นสุวรรณครับ ทำหน้าที่เป็นตกแต่งแผนภูมิแท่งครับ
สวัสดีครับคุณครูและเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อเด็กชายอัติมาเพชรนรรัตน์ทำหน้าที่เป็นผู้เขียนและบรรยายแผนภูมิแท่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศิวัฒน์ รับจันทร์ ผมทำหน้าที่ขอยืมตารางค่าใช้จ่ายไฟฟ้าจากทีหนึ่งครับ
บ้านของเด็กชายเจษฎาใช้ค่าใช้จ่าย 1,111 บาท 7 สตางค์ครับ บ้านของเด็กหญิงสินีนาฏใช้ค่าใช้จ่ายไฟฟ้า 912 บาท 86 สตางค์ครับ บ้านของเด็กชายรัชนนท์ใช้จ่ายค่าไฟฟ้า 1,313 บาท 9 สตางค์ครับ บ้านของชนะบูรณ์ใช้จ่ายไฟฟ้า 2,217 บาท 31 สตางค์ครับ บ้านของเด็กหญิงณสุดาใช้จ่ายไฟฟ้า 2,704 บาทครับ 39 สตางค์ บ้านของเด็กชายศิวัฒน์ใช้ค่าใช้จ่ายไฟฟ้ามากที่สุด 6,740 บาท 30 สตางค์ครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญเด็กชายพันยศขึ้นมานำเสนออีกชุดหนึ่งครับ
ตารางกราฟการใช้ไฟฟ้าของเด็กหญิงอารยาเดือนตุลามีค่าใช้จ่ายไฟฟ้า 3 ฉบับ ฉบับที่ 1 ใช้ค่าไฟน้อยที่สุด 101 บาท 93 สตางค์ ฉบับที่ 2 832 บาท 82 สตางค์ ฉบับที่ 3 ใช้ค่าไฟมากที่สุด 4,193 บาท 85 สตางค์ ขอเชิญคุณอารยามาชี้แจงให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ไฟสีม่วง
มา ด้านหน้าหน่อยดีไหมลูก มาหน้านิดนึงตรงนี้เลยเพื่อได้เห็นชัดๆ
ไฟสีม่วงเป็นที่อยู่อาศัย ตอนกลางวันไม่มีใครอยู่ ใช้แต่ตอนกลางคืน ฉบับที่สองใบสีเขียวเป็นร้านเกมร้านเล็ก ใช้ทดลองน้อยกว่าร้านใหญ่ ฉบับที่สามเป็นร้านเกมร้านใหญ่ ใช้ทดลองเยอะกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
แขกวันนี้เรามีแขกมาเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะจากมหาลัยราชภัฏจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มี ศาสตราจารย์ดรอารีเนี่ยมาร่วมชมในที่นี้ด้วยทีนี้ก็อยากจะเรียนเชิญดรอารีช่วยประเมินหรือว่าอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนสักครู่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาในชั้นนะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยค่ะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจริงไหมคะไหนยิ้มสิคะ ค่ะแสดงว่าทุกคนเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขนะคะการจัดกิจกรรมที่คุณครูให้ทำแบบนี้หนูชอบไหมคะ ค่ะแล้วก็ทุกคนเก่งมากเลยนะคะสามารถที่จะ ไปคิดงานมาแล้วก็มานำเสนอมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะคะเป็นอย่างดีแสดงว่าพวกเราเนี่ยค่ะร่วมมือกันทำงานแล้วก็ตั้งใจทำงานได้อย่างดีมากรวมทั้งคุณครูนะคะก็เก่งมากด้วยนะคะก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่ได้ให้โอกาสกับมหาวิทยาลัยราชภัฏและก็นักศึกษานะคะได้เห็นกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนการจัดหลักสูตรที่ดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ